ใครว่ามีแต่รีเมคให้โอกาสช่องน้อยสีได้งัดไม้เด็ดสู้ช่องเจ็ดรอดูเรื่องไหนบ้าง สิบละครช่องสามที่ไม่ใช่รีเมคปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังสู้สุดใจแม้ฐานกลุ่มชนบทเป็นของช่องมากสีมีละครพล็อตสนุกแปลกแหวกแนวมากมายที่พร้อมลั่นเข้าคิวฉายให้แฟนๆได้ตะลึงและคอยรับชมกันไม่ว่าจะเป็นการกลับมาของละครภาคต่อที่เคยสร้างความประทับใจให้ผู้ชมดังนั้นวันนี้เราจึงได้มัดรวมละครใหม่สุดปังของช่องสามที่ไม่ใช่รีเมคเตรียมลงจอกันจุกๆตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีละครเรื่องไหนบ้างที่ทุกคนรอดูเราไปส่องกันเลย หนึ่ง หมอหลวงได้พระนางคู่เดิมอย่างมาริโอเมาเลอร์และคิมเบอร์รี่นักศึกษาแพทย์สาวที่จู่ๆก็ทะลุมิติไปยังยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นในสมัยรัชกาลที่สามจนได้เจอกับทองโอนหมอหลวงรูปงามที่ได้ช่วยชีวิตเธอไว้ซึ่งเนื้อเรื่องของหมอหลวงจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับทองเอก สอง สืบลับหมอระบาดหลังจากที่แคนรักสลับชะตาละครมามืดแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับทั้งคำชมกระแสและกวาดเรตติ้งที่ประสบความสำเร็จให้กับช่องสามมาแล้วทางผู้จัดคนเก่งอ้อม พิยดาพร้อมเสิร์ฟละครพล็อตแปลกใหม่โดยได้หยิบอาชีพที่คอละครไทยอาจไม่เคยเห็นกันมาก่อน สาม ใต้เงาตะวันนางเอกคนเก่งที่ต้องคอยสืบหาความจริงและไขปริศนาว่าใครเป็นคนทำพ่อของตนท่ามกลางการตามหาคนร้ายตัวจริงก่อให้เกิดความรักของพระนางโดยไม่รู้ตัวสำหรับใต้เงาตะวันได้มีการบินไปถ่ายทำถึงต่างประเทศ สี่ จนกว่าจะได้รักกันที่ว่าด้วยเรื่องราวของมุมมองการจับคลุมถุงชนในปัจจุบันซึ่งได้คู่พระนางอย่างหมากปริญและยายาอุรัสยาจากคลื่นชีวิตที่คราวนี้การแสดงคนละมูดโทนไม่เหมือนเรื่องก่อนหน้าเลยค่ะโดยทั้งคู่จะมาสร้างตำนานบทใหม่ด้วยการตบมุกโบ๊ะบะขำกระจายแทน ห้า เรือนธาตุซึ่งเรื่องราวของละครกล่าวถึงเรือนแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยความลับและความผูกอาฆาตพยาบาทของผีทาสตนหนึ่งที่จองเวรแบบไม่มีวันสิ้นสุดโดยมีนางเอกและพระเอกของเราต้องช่วยสืบเรื่องดังกล่าว หก มาตาลดาหญิงสาวน่ารักผู้มองโลกในแง่ดีและได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อผู้เป็น แอล จี บี ที คิว พลัส จนเธอได้มาพบกับปูริมศัลยแพทย์หัวใจอันดับต้นๆของประเทศไทยมีฐานะที่ดีทุกอย่างแต่กลับมีปมเรื่องครอบครัวที่ทำให้เขามีความทุกข์ เจ็ด เพราะรักละครโรแมนติกแอคชั่นของค่ายชนลำพีที่ได้คว้าเจมมาประกบคู่กันครั้งแรกพายรินลดาที่พร้อมโชว์ skill บูระห่ำและประชันความหวานในละครเรื่องเพราะรักว่าด้วยเรื่องราวของริงสาวหล่อผู้มีพลังวิเศษถ้าอยู่ใกล้ใครคนรอบตัวจะปลอดภัย แปด พรหมลิขิต แค่เห็นตัวอย่างที่ปล่อยออกมา ถือว่าอเจ้าหลายคนจะต้องคิดถึงและอยากว้าไปปี หกหก กับการกลับมาของภาคต่อละครฟอร์มยักษ์แห่งปีที่ห่างหายไปนานถึง ห้า ปีเต็ม อย่างพรหมลิขิต บทประพันธ์ของรอมแพง ที่ว่าด้วยเรื่องราวของพุทธานนักจัดสวนสาววัย ยี่สิบ ปีที่ข้ามภพมาโผล่ในแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา เก้า ที่สุดของหัวใจ เป็นผลงานอีกเรื่องที่น่าจับตามองแห่งดินแดนวิกสามสำหรับละครโรแมนติกดราม่าที่สุดของหัวใจ โดยผู้จัดหงทันนิติ ดึงพระเอกรูปหล่อพุทธพุทธิชัย โดดร่วมงานวิกสามครั้งแรก ประกบคู่นางเอกลูกครึ่งหน้าหวาน อย่างแพทแพทริเซีย สิบ ดวงใจเทวพรหมรอคอยกันมานานถึง สิบ ปีเต็ม กับซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมละครภาคต่อของซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพ ที่เหล่าคุณชายรุ่นพ่อพาปังกันยกทีมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ถึงเวลาที่รุ่นลูกจะสานต่อความสนุก ละออจาน ขวัญฤทัย ใจพิสุทธิ์ ดุจอัปสร พรชีวาน และนี่คือซีรีส์ละครชุดดวงใจเทวพรหมทั้งห้าเรื่องที่ครบรสไปด้วยทั้งความสนุกและความฟินที่เราเชื่อว่าผู้ชมจะตกหลุมรักอีกครั้งในเนื้อเรื่องและนักแสดงทุกคนที่มีฝีมือเสน่ห์การแสดงไม่แพ้รุ่นพ่อรุ่นแม่เลย อีกไม่นานเกินรอค่ะ